สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรไหมสุรินทร์นะคะพี่ๆค่ะวันนี้อ้วนมีงานมานำเสนอนะคะ เป็นงานสมปักปูมค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมกันเป็นผืนแรกเลยนะคะพี่ๆผืนนี้นะคะเป็นงานสมปักปูมค่ะพี่ๆค่ะลายแก้วชิงดวงค่ะพี่ๆขนาดผ้านะคะอยู่ที่1 คูณ 3 เมตรค่ะ เป็นงานสามตะกอทอมือนะคะพี่ๆค่ะมีริ้ว4ชั้นแบบนี้ให้พี่ๆสวยงามมาก พี่ๆรับไปสามารถเอาไปตัดชุดได้ นุ่งโจงได้ นุ่งชายคลุยได้ค่ะพี่ๆค่ะสวยมากท้องผ้าจะเป็นแดงเม็ดมะขามนะคะพี่ๆค่ะทอหนาเนื้อแน่นอมน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ กด1แจ้งรับให้อ้วนได้นะคะพี่ๆค่ะในราคา 4,700 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่2นะคะ เรายังอยู่ในงานสมปักปูมนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้จะท้องผ้าสีแดงเม็ดมะขามเหมือนกันค่ะ ตรงกลางจะเป็นลายถ้วยหรือลายกระถางนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานลายโบราณเนาะงานสามตะกอทอมือค่ะทอแน่นๆเนื้อหนาๆค่ะพี่ๆค่ะส่วนชายผ้าตรงนี้ค่ะ หน้านางเขาจะมีทอจั่วสลับผ้าพื้นนะคะพี่ๆให้พี่ๆ4ชั้นเนาะผ้าหนาทอแน่นสวยมากพี่ๆค่ะขนาดผ้า1 คูณ 3 เมตรค่ะพี่ๆค่ะนุ่งโจงได้นุ่งชายพกได้รับไปตัดชุดได้ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในผืนที่2นะคะกด2แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา 4,700 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนที่3ค่ะเรายังอยู่ในงานสมปักปูมนะคะพี่ๆค่ะผืนนี้สีแดงเม็ดมะขามเชิงบนล่างบายสีค่ะพี่ๆค่ะท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายโบราณลายตันเลยบอสนะคะพี่ๆค่ะหรือถ้าแปลเป็นไทยจะเป็นลายทะเลวนค่ะพี่ๆค่ะเป็นสีเขียวตัดแดงได้สวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะทอหนาเนื้อแน่นค่ะนี่ค่ะมีริ้วให้พี่ๆ4ชั้นด้วยนะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1 คูณ 3 เมตรค่ะพี่ๆอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจกด3แจ้งรับให้อ้วนได้เลยในราคา 4,700 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาชมเป็นผืนที่4ค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้เรายังอยู่ในงานสมปักปูมลายโบราณเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ลายโหดเปราะค่ะพี่ๆค่ะโหดเปราะโบราณค่ะพี่ๆค่ะโบราณดั้งเดิมผืนนี้พิเศษค่ะพี่ๆค่ะทอตีเกลียว2เส้นให้พี่ๆเลยนะเชิงบนล่างผ้าหนาๆทอแน่นๆเลยค่ะพี่ๆค่ะขนาดผ้า1 คูณ 3 เมตรค่ะพี่ๆอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยนุ่งโจงได้นุ่งชายพกได้ตัดชุดได้ค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบในงานทอตีเกลียวนะคะพี่ๆกด4แจ้งรับให้อ้วนได้เลยในราคา 4,900 บาทค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อผืนที่5ค่ะพี่ๆเป็นผืนสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เนาะผืนนี้จะเป็นลายโบราณค่ะลายเต่าทองเต่ามงคลค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างค่ะพี่ๆค่ะสามตะกอโทมือค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ตีเกลียว2เส้นให้พี่ๆค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากนี่ค่ะ แล้วตรงริ้วตรงนี้ค่ะพี่ๆขาจะทอขั้นด้วยจั่วโบราณให้พี่ๆด้วยนะ ขนาดผ้า1 คูณ 3 เมตรค่ะพี่ๆอบน้ำยาเคลือบเงาให้เรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจผืนนี้นะคะ กด 5 แจ้งรับให้อ้วนได้เลย ในราคา 4,900 บาทค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิป สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ